อ่าเจ้านักก็ที่อย่าบ่นมาเลยนะอีกหน่อยก็ใกล้ถึงสระน้ำแล้วไม่ต้องห่วง
โอเครีบไปเลยเขาดีเขาอยากเล่นสระน้ำจนแย่แล้วเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนชุดมาเอง
เจ้านักก็มันเจ้านักก็ กำว่าทางไหนเนี่ยมันคือทางสระน้ำ
จำไม่ได้เหรอที่พวกเราไปเล่นกันอ่ะ
โอเค โอเคงั้นขอที่สระน้ำก่อนนะเขาขอเลี้ยวขวากันนะงั้นเลี้ยวขวา
ถึงแล้วถึงแล้วจอด
โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจอดวันนึงเราจอดกันนะตอนได้ลงก่อนนั้นก็จอดก่อนตึ๊บ ตึ๊บเอาแล้วก็ที่เขาจอดเสร็จเรียบร้อย เอาละแล้วก็ลงจากรถกัน
โอ้ โอ้ยทำไมสระน้ำมันถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ยพวกทำไมสระน้ำมันดูดิ
หัวเยอะนะก็ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นเลยรู้เหมือนกันนะก็ตอนนี้
อุ้ยมันมีน้ำตกด้วยวะคุณเฮ้ยบอกว่าจองตั๋วก่อนนะพวกเขาบอกให้จองตั๋วก่อนนะ
วาง โอเค เราขอจองตั๋วก่อนหนึ่งที่ครับเออ
โอ้ต้องก่อน
เออ เออพอดี เออพอดีถ้าเกิดเรื่องสองคนแล้วของมันน่ะก็คือกี่บาทนะครับ
เอ่อ
ถ้าเกิดเรื่องสอง
สองพันสองร้อยเก้าสิบแปดครับ
โอ้โหต้องมาแพงจังเลยนะก็
งั้นเขาจ่ายเงินกันเอาไปครับโอเคเข้าไปได้
โอ้โหจะ โหถ้ามาสองคนนี่มาแพงจังเลยวะงั้นนะก็ตอนนี้เรียกมาล้างตัวก่อนแล้วป้านึง
แล้วตัวไหนเอาเลย
ไอ้บ้ามันเอาขี้อยู่ ไอ้บ้าออกไป
เฮ้ยเต้ได้ไหมล่ะเต้มันไปตรงนั้นไปเลยตรงนั้นไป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 
ออกไป เราขอล้างตัวก่อนนะลืมกดชักโครกกดชักโครกก่อน
กูติ๊งติ๊งติ๊งเห็นไหม
อายุน้องกาด
เราลงตาเว้ย
ตอนนี้เองรีบมาล้างตัวก่อนเลยเพราะเราก็ได้ไปเล่นสระว่ายน้ำแล้วก็แล้วก็ล้างล้างตัวล้างตัว
ล้างตัวล้างตัว
สระน้ำที่นี่พวกเรามากันบ่อยมากกันทำไมถึงแพงขึ้นเนี่ยก็
เออใช่แต่เขาบอกว่าแต่วันก่อนเนี่ยเขาบอกว่าราคายี่สิบบาทเองฉะนั้นเองมาสองคนใช่ไหมเพื่อน
น่าทำไมถึงครั้งนี้แพงขึ้นเขาใส่วันนี้ชื่อโควิดมันก็กับว่าเขาก็เลยต้อง
ใช่ป่านนี้ตังค์ฉันใกล้หมดแล้วเนี่ยเขาขายแพงว่าเกินตังค์ฉันใกล้หมดแล้วเนี่ยเหลือแค่สองร้อย
เออแล้วก็ตอนนี้เขาล้างแล้วทุ่งก็เราลืมแล้วเราเราล้างตัวเสร็จแล้วเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะค่ะ
ไปชุดกัน
เปลี่ยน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 ชุด
เปลี่ยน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 
ก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็ไปกัน
เฮ้ยเปลี่ยน
อุ้ยนั่นก็ตรงนี้สามารถมองน้ำน้ำตกก่อนได้ด้วยอ่ะ
อุ้ยน้ำตกสวยไหมบุญ
สวยดิ
อุ้ยดาวตกก่อนที่พวกเราจะไปเนี่ยพวกเราก็ต้องเตรียมอาหารด้วยสิ
ง่ายๆนั่นนี่เองเตรียมเป็นอะไรมาบ้างอ่ะ
เออมันก็เตรียมไก่อะ
แทมันไก่แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็เนื้อวัว
ถ้างั้น ไปเร็วนะก็ไปเร็วไปเร็วว้าวโอ้แล้วก็ตัวนี้เองก็กระโดดน้ำ
เอาเพื่อนเราก็โดดสระน้ำกันนะเพื่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะก็มันก็กระโดดสระน้ำเพราะว่ามันน่าจะเจ๋งกว่านะ คือนั่นก็คือนี่เราอ่ะสามารถนั่งตรงไหนก็ได้อ่ะหัวสนามที่นี่โคตรบ้าบอเลยก็สนามสนามที่พวกเรามากันบ่อยๆเนี่ยก็จะมามันมาถึงเริ่มมาสวยงามมากขึ้นนั่นเองก็
เออใช่เพื่อนเราก็เล่นกันก่อนสามสองหนึ่ง
ไหนไม่เตียงนอน
โอ้
เอาล่ะงั้นผมขอมาด้วยโอ้ยนั่นก็ เจ้ากับว่าเราอยากไม่เล่นสระน้ำตรงตรงตรงนั้นนะกับว่าตรงน้ำตกตรงตรงนู้นน่ะมันก็
ไม่เหรอ
แบบเล่นสระน้ ตรงน้ำตกตรงนู้นนะก็ไปลองไปดูไหม
ถ้าเกิดเราต้องจองตั๋วเหมือนเดิมนะเพื่อนถ้าเกิดอยากเล่นอ่ะ
อ๋อหนอถ้าเกิดอยากเล่นเชื่อว่าของมันหวาดเสียวมากเลยอ่ะ
ใช่
ก็เลยต้องรับการภัยอย่างอย่างดีใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่า
เพื่อได้ความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่งั้นเริ่มนี้ก็ขอขายตั้งเออ หกเอิมหกร้อยครับงั้น ตังค์ฉันหมดแล้วอ่ะเพื่อน
อ่ามามาทั้งนั้น เดี๋ยวฉันตัดยังไงทั้งนั้นนี่ครับเอาไปหกร้อยครับผม
โอเค
เพื่อรับความปลอดภัย เพื่อนเพื่อนกับว่าเขาบอกว่าให้เราขึ้นตรงเนี้ย มาเพื่อนขึ้นตรงนี้กัน
เขาบอกให้ขึ้นตรงนี้เพื่อน
ขึ้นเลย
เขาบอกให้เขาบอกให้ขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงนั้น
เออเพื่อน เออบอกว่าให้ขึ้นตรงนี้อ่ะ
เขาบอก ใช่
แล้วขึ้นยังไงต่อ เออเป็นไงเป็นไงถึงจะนะก้าสนามที่นี่เนี่ยมันก็ไปได้ได้ไหมอ่ะว้าว
เดี๋ยวต้องกระโดดอย่างนี้นะปุ๊บกระโดดแล้วก็
อ๋อยานาก้าถึงว่าทำไมมันถึงแพงถึงอ๋อนั่นก็ของว่าสนามที่มันถึงแพงก็แล้วถึงว่าของมันถึงต้องรับการปลอดภัยใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วอุ้ยทางนี้แล้ว
น้อยถึงยานาก้าของมันถึงต้องรับความ ปลอดภัยนะ
โอเคเราต้องกระโดดตรงนี้กระโดด
โอ้โหยานาก้า แต่ว่าสานาบ้าแล้ววันเด็ดนี่เกิดกระโดดลงไปไม่ได้แล้วก็หาขาหักตายแน่นอนเลยก็ ขาหักตายแล้วว้าว ถึงยันแล้วก็ ต่อไปทำอะไรต่อวันนั้นก็มาถึงกับไปที่น้ำตก
ต้องกระโดดปีนต้นไม้อ่ะกระโดดปีนต้นไม้อ่ะ
ถึงยันแล้วก็
แล้วก็ต้อง
ไปหนึ่งนะ
แล้วก็ต้อง
เอ๊ะเอ๊ะอะไรเจ็บแล้วก็
แล้วก็แล้วก็ต้องกระโดดน้ำน้ำตกให้ถึงแล้วก็เล่นน้ำเลย
งงหอยคือจะน้อง
โอ้ยน้ำตกสนุกมากเลย
เป็นไง ว้าวโอ้โห เนยนี่ยันก็เราว่าพวกเราว่าโอ้ยมันก็ฝนตกฝนตกอ่ะ แล้วก็รีบเข้าไปดิ
รถ
ไม่ใช่รีบเข้าไปดิห้องนี่เดี๋ยวห้องแต่งตัว ฝนตกนะแล้วก็มันฝนตกห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวต้องการ
เฮ้ยเขาขออาบน้ำอาบน้ำมาก่อนนะบน
ขอขี้กันนะ ไอ้นั่นก็ทิ้งออกไปเอานั่นขี้อยู่
บอกเขาไม่ได้กินหรอกเพื่อน
ออกไป ออกไปเนี่ยยันก็กลับมาถึงไม่มีมานะญาติไปเรื่อยๆก็เอ้ยอยู่ออกไปก่อนแล้วนั่งเอ้ยอยู่เนี่ยออกไปออกไป ออกไปตากฝนตรงข้างนอกหรือไปก็ไป
งั้นงั้นขับรถไปนะ
อย่าป้องอย่าป้องไว้ รถของเขานะเขาคงจะส้วมก่อนนะ ตอนนี้มันมันก็ตอนนี้กดส้วมเสร็จแล้ว
โอ้ยเขา ซับ
ฝนมันฝนตกวะเนี่ยรีบเข้าไปรถก่อนแล้วเข้าไปรถ
แล้วขอเล่นน้ำตกให้เสร็จก่อน
เข้าไปรถเร็วเข้าไปรถ
อาหาร
จะมาหามันเลยฝนตกกันเนี่ย
แล้วพวกคนขับรถเองหมด
ก็บ้าแล้วก็มันต้องมาตรงนี้เพราะ ไม่เดี๋ยวพวกมันไล่ไม่เดี๋ยวของมันก็โดนน้ำไม่เดี๋ยวของมันน่ะก็โดนน้ำไม่เดี๋ยว มันก็พังหมด แล้วยังไงก็ยังไงก็แล้วมันบีบตัวก่อนนะก็ต้องต้องมาตรงนี้ เพราะว่าเขาอะเตรียมของมาไม่ได้ก็เตรียมของมา แบบว่า อันเดียวนะเพราะว่าขนาด เพราะว่าฉันน่ะเตรียมผ้าปูมาเนี่ยเอาไว้สำหรับการเปียกน้ำในที่มันนะว่าเรา เราเราว่าเรานี่กันเฮ้ยเบิร์ดนี่นายเปิดไฟตรงรถเลยเหรอ
อืม ใช่แล้ว
โอเคบ้านโอเคบ้านคือเบิร์ดกับว่าเรารีบบีบบีบน้ำใส่ผ้ากันด้วยบีบบีบบีบ
บีบ บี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 
เห็นไหมเจ็บเจ็บ เจ็บ อาจิ๊บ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  เอาล่ะ เอาเนี่ยนะก็ มันฝนตกกูเลยแล้วว่าเรา ขับรถกลับบ้านกันไหม อันนี้มาเร็ว แล้วว่า เอ้ยที่นี่นะก็เขาบอกว่า เขาบอกว่าพวกเรามาช้าเกินไปอ่ะนั่นก็ร้านปิดแล้วว่าแถมฝนตกก็อ่ะ
ของฉันที่อยู่ที่ร้านนี้เพื่อน
เอ้ยเพื่อนนั้นรีบมาเร็ว เพราะว่าที่เนี่ยมันคือป่าเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเห็นสร้างบ้านต้นไม้อยู่อยู่ที่นี่
เฮ้ยเมื่อเราพวกเรารีบมากันดีกว่าว่ายตัวประหลาดนั่นแล้ววะเนี่ยไปไปนะเว้ย
ไปเลยเพื่อน
เอาล่ะอันเยอะนะก้า
ไปเลยเพื่อน
เขาบอกก่อนเลยนะว่าที่นี่มันคือป่ามันนะไม่มีอาหารนะเองก็ต้องล่าอาหารเองใช่ปะบ๊ายบาย
เขามีอาหารอยู่แล้วเว้ย
โอเคงั้น คุณเราพวกเรากลับบ้านกันเลยไหม มันก็กลับบ้านกันเลยไหมเนี่ยก็
เขาอยู่ที่นี่
โอเค มันจะนะก้ากุญแจรถอ่ะกุญแจรถมันมันมันอยู่ที่เองอ่ะ
กุญแจรถของฉันน่ะเอาไปเผาเลยแล้ว
ว้ายเราเราว่ากลับบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้ก่อนเนี่ยนะก็มันเป็นบ้ามันแล้วก็กลับบ้านยังไงวะเนี่ยถ้าเกิดเจอกันได้กลับมามัน
ขับรถแล้วจะขับรถแล้ว
ไปแน่ ไม่เยอะนะก็ช่วยกันเลยเอากุญแจรถมาเขาเลยเอากุญแจรถมาเร็วกุญแจรถ
เอาไป ตึ๊ด
ไหนไหนไหนเอากุญแจรถมาเร็วนะก็ เอากุญแจรถมาเร็ว
โอเค
เอากุญแจรถมาเร็วก็
กุญแจรถจะเป็นแบบรอบคิปเปอร์นะ
ก็เอามาเร็วเอาเอากุญแจรถมาเร็วกุญแจรถกุญแจรถ
โอเคแต่เขาอยู่ตรงหลัง
ก็นั่นไปดูเลยไปเลยจับรถกันนะก็ถือ
เฮ้ยมือ
ไปเลย ไป
ไม่มีเขาจะเปิด
บ๊ายบาย
เขาจะระเบิดนะ